ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา ทำหนังสั้นเรื่องเจ้าขาเจ้าสาวตัวปลอมนะคะ ใครอยากไปดูก็สามารถไปดูได้นะคะ ในช่องนี้เลยนะคะ ชื่อช่องว่าเอ่อ เย็นนาเระ Channel นะคะ ช่อง เย็นนาเระ Channel ลองไปหาได้นะคะ นี่เธอเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหน สวัสดีเธอคือใครเหรอฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย เจ้าสาวตัวปลอมที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆไง เธอหาว่าฉันเล่นเจ้าสาวตัวปลอมเหรอ ขอโทษขอโทษให้อภัยเราด้วย ฮ่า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 น้ำหน่อยดีกว่า เอ๊ะเสียงใครเปิดประตู นี่เธอตามฉันมาได้ไง ขอโทษฉันอยากตามเธอมาด้วย ฉันอาบน้ำนะเธอออกไปก่อนซะ งั้นฉันขออาบด้วยได้ไหม บ้าหรือเปล่า ฉันก็ไม่เอาไม่อาบก็ได้วะ ตามฉันมาทำไมนักหนาเนี่ย ฉันขอโทษแต่ฉันอยากตามเธออะเพราะว่าฉันหิวข้าวเธอพาฉันไปกินข้าวหน่อยนะอยากกินหมูกระทะ ก็ได้ไปเธอตามทำไมเธอทำทำแบบนี้ก็แล้วแต่เธอนะเธออยากไปกินข้าว อ๋อเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันมาด้วยนะ เพราะว่าแม่ฉันบอกว่ามีคู่จิ้นของฉันอยู่อ่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ นี่แหละคู่จิ้นของเรา ไหน นี่ เขาคือแฟนเราเอง นั่นมันแฟนเธอเหรอ ใช่ อ๋อ อืม โอเค อีสกปรกเธอมาจูบอะไรต่อหน้าฉันละเนี่ย ฉันขอโทษแต่ว่า ฉันไปกินข้าวก่อนฉันหิว นี่ถ้าเธอจะทิ้งฉันแบบนี้ได้เหรอ เธอก็ตามฉันมาสิยะ มีแฟนแล้วเธอก็ไม่บอกฉัน เอ้าฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเนี่ย อ่ะ มากินข้าวกันเถอะค่ะ ไปไหนอะคะ เอาเอาฉันไปกิน เริ่มพร้อมแต่งงาน มาแต่งชุดแล้วล่ะปากันเถอะมาแต่งชุดกันมันบอกเรียกอะไร ไม่เรียกเราเลยเราใส่อยู่ที่ชุดชุดก็ไม่มี โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าว ใครเนี่ย ใครมาแทนเราเนี่ย นี่พวกคุณคะ เออก็เจ้าบ่าวได้สิคะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวน่ารักดีนะ นี่ เธอสองคนคือใครอะ อ้าวหวัดดี ไม่มานั่งตรงนี้ล่ะ ไม่ไม่ไปละโถใครละเนี่ย เดี๋ยวก่อนมาฉัน อะไร เราสองคนเคยรู้จักกัน ชื่อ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 ฉันในที่เป็นเพื่อนกับเธอ อ้าวนี่เธอเหรอ แล้วเธอมาแย่งในแฟนฉัน ฉันขอโทษแต่ฉันไม่อยากให้เธอแต่งงานกับเขา เพราะฉันเคยแอบชอบเขาแต่นานแล้ว โห ได้
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไง ให้เป็นความ